กลับมาติดตามสนามข่าวท้องถิ่นกันต่อค่ะ จากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศของสาธารณสุขนะคะ เรื่องการตรวจและรับคำปรึกษาทางเลือกในการยุติการตั้งครรภ์มีผลหลังจากนี้ 30 วัน แก้ปัญหาในเรื่องของการทำแท้งผิดกฎหมาย ในส่วนของความเห็นแพทย์ด้านสูตินรีเวชค่ะ มีความคิดเห็นในขั้นตอนการเข้ารับการยุติการตั้งครรภ์อย่างไรวันนี้นะคะเราร่วมพูดคุยกันกับแพทย์หญิงบุญญาพรพันธิพงศ์ท่านรองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพโรงพยาบาลพระปกเกล้าประธานศูนย์พึ่งได้ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าท่านรับผิดชอบนะคะในเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นและการตั้งครรภ์ไม่พร้อมด้วยตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะคุณหมอคะรบกวนสอบถามหน่อยค่ะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่ากรณีการทำแท้งในจันทบุรีเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนที่ผ่านมากรณีในเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อะค่ะ
อ๋อบางทีเรื่องของตัวเลขเนี่ยเราอาจจะบอกยากนะคะเพราะ
ค่ะ
ฮะ
ว่ามันอาจจะเป็นภูเขาน้ำแข็ง
อืม
ค่ะ
ผู้ที่มาหาเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มาหาเราอะนะคะแล้วก็สมัยก่อนที่กฎหมายยังไม่ได้เปิดให้เต็มที่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถึงมาหาเราเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รับบริการต้องส่งไปรับบริการที่อื่นก็มีค่ะแต่ถ้าเผื่อหากว่าจะนับผู้ที่มาให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีมาเรื่อยๆอะค่ะสัปดาห์ละสัก
อืม ฮะ
1-2 เคสประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไปที่อื่นอีกเนี่ยอาจจะบอกยาก
อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจากข้อบัญญัติในราชกิจจานุเบกษาค่ะที่มีการระบุว่าสามารถที่จะเข้ารับปรึกษาได้ในส่วนนี้เนี่ยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ก็คือ จากของเดิมนะคะถ้าพูดกันถึงของเดิมอยู่ว่าการทำแท้งเป็นเรื่องผิดกฎหมายยังไม่พูดถึงราชกิจจานุเบกษาอันเนี้ย
ค่ะค่ะ
มันมีข้อกำหนดอยู่แล้วนะคะว่าแพทย์เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือทำแท้งได้2กรณีค่ะก็คือ 1การตั้งครรภ์นั้นเนี่ยเกิดจากการถูกข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องมีหลักฐานผู้ป่วยก็ต้องไปแจ้งความซึ่งบางที
ฮะ
ค่ะ
ผู้ป่วยก็ไม่ได้อยากแจ้งความนะคะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่สองเลยเนี่ยก็คือการตั้งครรภ์อันนั้นเนี่ยมีผลต่อสุขภาพอนามัยของแม่
ค่ะ
หรือว่าเด็กที่จะเกิดขึ้นมา
ค่ะ
นะคะอันนี้เนี่ยเราก็ช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่แล้วค่ะทีนี้ถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดหากว่ากฎหมายใหม่ออกมาอันนี้เราก็จะตีความว่า ทุกรายถ้าเผื่อหากว่าเป็นการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์แล้วอายุครรภ์น้อยกว่า 12 สัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้แล้วถ้าเผื่อหากว่าอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์และแพทย์พิจารณาให้การปรึกษาทางเลือกแล้วรู้ข้อดีข้อเสียแล้วผู้ป่วยยังยืนยันอันนี้นะคะก็สามารถที่จะ
ครับ อืม
ให้การยุติการตั้งครรภ์ได้แต่ต้องทราบว่ามันมีความเสี่ยง นะคะ
นะดังนั้นโดยสรุปก็คือในอดีตเนี่ยเหตุผลของการที่จะยุติตั้งครรภ์ก็มีแค่2อย่างคือถูกข่มขืนมาหรือว่าครรภ์นั้นอาจจะส่งผลกระทบทางสุขภาพคือถ้าตั้งครรภ์แม่อาจจะเสียชีวิตหรือเด็กอาจจะเสียชีวิตอย่างเงี้ยถึงจะทำแท้งให้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่
แต่ว่า ในตอนนี้มันเปลี่ยนไปก็คือเหตุผลอาจจะมากกว่านั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากฎหมายนี้ใช้ได้จริงอะค่ะคุณหมอคาดว่าจะส่งผลในหลายมิติไหมคะทั้งทางบวกทางลบมันส่งผลยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะที่จริงอันนี้ก็ต้องมองให้กว้างแหละนะคะว่าสังคมปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อหากว่ากฎหมายนี้ออกมาจริงๆเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีประโยชน์ในแง่อย่างผู้ป่วยบางคนที่เมื่อก่อนนี้มันไม่เข้าข้อบ่งชี้ที่จะสามารถทำได้ตามสิทธิบัตรของตัวเองอย่างสมมุติว่าเป็นเคสบัตรทองหรือว่าเคสประกันสังคมที่สามารถที่จะใช้สิทธิ
ครับ อืม
ที่จะยุติการตั้งครรภ์ในโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้เนี่ยแต่ว่ามันไม่เข้าข้อบ่งชี้อันนี้ก็อาจจะต้องไปทำตามเอกชนต่างๆซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็อาจจะสูงมากขึ้นอันนี้ผู้ป่วยก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองแต่ถ้าเกิดหากว่าอย่างมีกฎหมายอันนี้ออกมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้สิทธิตรงนี้ได้ทีนี้อาจจะมีบางคนว่าอันนี้เป็นการทำแท้งเสรีไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องมองให้รอบด้านเหมือนกันอย่างที่หมอบอกว่าสังคมมันเปลี่ยนไปที่จริงอย่างหมอทำงานอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ เข้าใจเลยค่ะว่าไม่มีใครหรอกอะที่ตั้งใจจะมาปล่อยให้ตั้งครรภ์แล้วก็มาทำแท้งอะค่ะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุมีผล
อืม
ในตัวของมันเองอะค่ะแล้วก็การช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยมัน จะช่วยให้ เด็กที่เกิดมาเนี่ยนะคะเป็นเด็กที่มีคุณภาพเพราะว่าบางทีเด็กที่ เกิดจากการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะคะมันก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีโอกาสให้เกิดปัญหาสังคมอะไรต่อมาในอนาคตด้วยอันนี้มองในแง่ของคนที่ทำงานศูนย์พึ่งได้นะคะแต่ต้อง
ครับ อืม
ค่ะ
ยอมรับว่ามันก็มี บางท่านเหมือนกันที่ก็มองในแง่ที่ว่าเอ๊ะ
อืม
อาจจะไปสนับสนุนให้เกิดการทำแท้งเสรีอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมองให้รอบด้าน
ฮะ ฮะ เออเออที่จริงถามถึงผลกระทบทางบวกทางลบจริงก็ตอบยากแม้แต่บอกว่าอย่างสมมุติว่า
ค่ะ
มีผู้หญิงสักคนหนึ่งจะมาขอทำแท้งด้วยเหตุผลบอกว่า ไม่อยากมีอ่ะอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ใช่ไหมบางคนก็อาจจะมองว่ามันทางบวกบางคนก็อาจจะมองเป็นทางลบถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ในทางเราเนี่ยเราทางแพทย์เนี่ยเราจะพยายามที่จะป้องกันการตั้งครรภ์
เออ
เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะเราพยายามที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นหรือว่าในเคสที่มาปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะถ้าเผื่อหากว่าเขาไม่ได้คุมกำเนิดมาก่อนเลยเนี่ยหมอจะให้เขาคุมกำเนิดทางเราจะให้เขาคุมกำเนิดกึ่งถาวรทุกรายเลยค่ะก็คือต้องฝังยาคุมกำเนิดซะก่อนซึ่งจะมีผลระยะยาวถึงประมาณ5
ครับ
ปีอะไรประมาณอย่างเงี้ย3 ปี5 ปีแล้วก็ถึงจะช่วยเหลือในการที่จะยุติการตั้งครรภ์ให้แล้วเราก็จะมีการสอนเรื่องของการคุมกำเนิดอะไรเนี่ยแล้วก็เราบอกว่าเราไม่ทำซ้ำแน่นอนนะคะเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดซ้ำขึ้นต้องให้เขาเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงหน่อยค่ะในมุมมองในสังคมในเรื่องของการที่อาจจะเปิดในเรื่องของการให้มีการยุติการตั้งครรภ์ได้ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้สังคมเปิดใจแล้วก็รับข้อมูลในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะที่จริงอย่างที่ เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าสังคมปัจจุบันนี้ มันมีความเปลี่ยนไปเด็กเนี่ยเข้าถึงสื่อต่างๆได้มากมายที่จริงน่ะมันก็เหมือนกับผู้ใหญ่บางคนก็หากินกับเด็กเหมือนกันนะคะแล้วเด็กเนี่ยยังไงก็ไม่ทันผู้ใหญ่นะคะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากให้มองในแง่ที่ว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเป็นเหยื่อของสังคมเหมือนกันนะคะถ้าเกิดหากว่าไม่เกิดกับตัวเราเองเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าโอ้มันมีผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อยากให้มองในภาพกว้างๆแล้วก็มีความเห็นใจ ในเคสพวกนี้อะค่ะไม่อยากให้สังคมเนี่ยตีตราเขาว่าเป็นคนเลวเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะก็
อยากให้เปิดใจกว้างค่ะสำหรับเรื่องพวกนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแพทย์หญิงบุญญาพรบันทิตพงศ์ค่ะที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์นะคะที่บางคนอาจจะไม่พร้อมนะคะก็อาจจะต้องยุติไปในส่วนนี้ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
อืม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ